สีมาให้โชคให้ลาภเฮาอีกนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ขึ้นฮอด FC คือเก่าล่ะ
คิดฮอดคือเก่านะคะเสี่ย
เออ ขึ้นฮอดหมดผู้คน
ครับผม
มันเขาเจ้าเอาเรียกผู้อื่นไปซื้อหมดแล้วว่าทันเรียกเจ้าของอีกซ่า
มือต้องขี่มาดำมามัน
เออ
เอองวดนี้จะเอาให้ถือทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างนะคะเสี่ย
ทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วใช่เพิ่นเก็บเงินไว้
แม่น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 ค่ะเสี่ย
เก็บเงินใช้ปีใหม่เด้
ครับ
อืม
ต้องให้มีเงินใช้ในปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้อัลบั้มสุดพิเศษคือเก่า
เสียเลยนะคะเสี่ย
ฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันสองมือติดต่อกันเลยครับ
วันสองวันซ้อน
เออ
วันซ้อน
เดี๋ยวเพิ่น
มันจะเป็นเลขหลายตัวจักหน่อย
โอ
ที่ว่าให้คัดเอาฟังเอา
้ ค่ะ
ครับครับ
คือผมฝันอ่ะฝัน ว่า คน เป็นพี่สาวสมัยเก่านะครับ ที่ไปอยู่เมืองนอกนำกัน
ค่ะ
ผมบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
อืม
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 29ครับ
2528 29นะคะ
เออแต่บ่รู้แต่35ปีนี่นะครับ35 36ปีแล้วบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย ฝันว่าเพิ่นเอา ปูหน้านะครับ
อืม
ปูตัวใหญ่ๆเนี่ยปูทะเลเนี่ยครับ
อืม
ครับ
ปูทะเลมาให้สองตัว
ปูทะเลสองตัว
เออปูทะเลสองตัวฟังกันเด้อ FC เด้อ
ครับผม
ปูทะเลสองตัว เอามาใส่อัน กระตาไว้ไหม
ตะกร้านะคะ
เออตะกร้ากะตาหรือตะกร้า
เออ
บัดนี้อัน ผมก็ค่าดีใจเห็นเพิ่นเอาปูไว้สองตัว
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเอาไปขังไว้ด้วยอันตะกร้า
ครับ
บัดนี้ผมจะเอามาเฮ็ดกินว่าเห็นปูตัวเดียว
แต่ว่ามีปูสองตัว
ที่แรกสองตัวครับ
โอ้
ที่แรกมีสองตัวบัดนี้ผมจะเพิ่นกลับแล้วเขาจะเอาปูไว้เฮ็ดกิน
อืม
มันขวมกระตาขวมเลยครับ
อืม
หาปูตัวนั้นอีกตัวหนึ่งเขาไปหาจกนั่นหู้ไงจกหู้ไง
อืม
จกหู้เอาไปพ่ออีกตัวหนึ่ง
ตามลงไปในรู
เออจกหู้ จกรู เออได้จกรูเอาไป
198
ที่ว่าเพิ่นเอา เดี๋ยวเอาเสือกฟางมัดไว้มันไปเลยตัวหนึ่ง มันมีหูอยู่สองหูผมจกลงไปนะครับ
อืม อืม
ก็เสือกฟางมัดไว้ตัวมันน่ะ
อืม
จกลงไปไอ้พ่อกบเต้นออกมาก่อนหมู่ดิ
ครับ
อืม กบเต้นออกมาก่อนหมู่มหาเฮงเบิ่งเลย
ครับผม จกหูปู
แม่น
แต่ว่ากบเต็มออกมาเด้นะคะ
มัน ผมเห็น
จกหูปูนะครับ
มันเสีย
แต่ว่าหังกบ
ตะกร้ามันขวมนะครับ
ครับผม
เต้นออกมาจาก
ปูมันสองตัวแล้วตัวเดียว
ครับผม
หูปูนะครับ
บัดนี้ ปูตอนนั้นมันสิเขาได้หู้ว่าสั่นเถอะ
<laughs> เออ
ผมได้ไปจกเอาได้หู้
ครับผม
จกแล้วไปพ่อกบเต้นนกเขาก็ตื่นเนาะ
เออกบโดดออกมา
แม่น
โอ
เดี๋ยว้ไปจกไปอีกอ้าวมันมีปูอยู่ตอนนี้ดึงออกมาได้สองตัวคือเก่าแหละครับ
เออปู
เออยังคือเก่า
ปูสองตัว
แม่ที่แรกมันตะกร้าขวมนะครับ
ครับผม
ผมหาใส่ก็ไม่เห็นมันต้องเข้าหู้ว่าซั่น
อืม
จกรู
จก <laughs> จกรูปู
เออจกรูไปเจอกบจังซี่แหม
เออ
เขาจะตีจังได๋บ่า
ครับผม แต่ทีนี้เนี่ยได้ปูขึ้นมา
ได้ปูขึ้นมาครับ
กบได้จับบ่เสีย
แม่มันดาดเฮาตรงมาเลย
โอ้ มันโดดออกมาสวนออกมา
แม่เขาจกลงไปเขาก็ยังเอเล่เขาถอดเพื่อโดดดงขึ้นมาเนาะ
<laughs> อืม
นี่แหละเวลาเป็น ปูเนี่ยต้องเป็นแปดที่แล้วเนาะ
ครับ
สองตัวครับ
ปูสองตัว
อ่า
มันแจ้งผมมันเฮ็ดขวมลงไปแล้วมันให้ผมจกเอาเย่ลู่จังซี่นะ
<laughs> อ่า
ปูสองตัวนะคะ
เออ ก็บ่มีหยังหลายก็มี2กับ8เท่าตัวนี้
โอ
แม่นบ่
อืม ค้รับ
จะไปตีหยังยาก
ครับผม
อืม
ถ้าแล้วคนถามอีกล่ะว่านี่2กับ8จะเอาไว้ใส่บ่
อ่า
อืม
มันอยู่หลักใดให้บอกหมดแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอัลบั้มสุดพิเศษนี่
อืม
ครับ
จัดไปเลย
ครับ
2อยู่ล่าง8อยู่บนเอาสิบ่
สอง
โอ้สองอยู่ล่างแปดอยู่บนนะครับ
โอ
แมน้ 2อยู่ล่าง8อยู่บนเอาไปดิ2อยู่ล่างได้บอกอีกล่ะบัด
<laughs>
ให้หมดเลยเนาะ
เออ
ครับ
ครับ ผมมาซ่าเลยให้จัดให้เป็นสุดพิเศษเลย
เออเออ
ครับ
ครับ
เอา2หลักสิบครับอยู่ล่างเลย
อ
สองหลักืสิบอยู่ล่าง
ม
เอาแขนๆเลยบอกคู่ย่างเลย
อืม
เอา2ยังก็ได้คู่มากเลยสิครับ
อืม
28 29
เออ28 29ก็สวยนะครับ
ครับ
อืม
สวยงามเลย
2เฮ้ย20ถ้าเป็นหูเนาะ
ครับผม
ครับ
เอา20ใส่นั่นจะเป็นยัง
20มาครับ
เออมันจะสื่อไง
อืม
แม่นอยู่ครับ
ครับ
อืม
20 21เอาแล้วถ้าสิมัก
แต่
นี่สินะ
ครับผม
หาสองใส่
คือสองหลักสิบนะคะเสีย
2หลักสิบ
ล่างนะคะเนี่ย
ล่างเลยได้จัดให้อัลบั้มสุดพิเศษได้เลย
อืม
อืม
ถ้าออกกัน ถ้า2อยู่หลักหน่วยบ่ถือเลยดิ
โอ
อ๋อสองอยู่หลักหน่วยบ่ถือ
แสด้งว่าผิดเลยออกแบบ2ผิดเลยเด้หั่นน่ะ
เออผิดแล้ว
ครับ
ผิดเลยนะครับบ่เอาเงินเลยครับ
โอ้ ถ้าดอก 28นี่ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> โอ้สองต้องหลักสิบเท่านั้น
แม่ถ้า2อื่นผิดเลย
โอ
ครั้บ
พี่น้องฟังเบิ่งเด้อครับ
ถ้า 2นี่ผิดเลยครับ
อ่า <laughs>
สมมติว่าออก24หรือ25หรือ28ก็สิได้ครับ
โอ
โอ้นะ
เดี๋
้
ครับ
ยวออก42 52ผิดเลยเด้ครับ
อืม
ครับ
บ่เอาเงินเลยครับผม
<laughs>
ให้ปานนั้นเรางวดนี่ขึ้นฮอต FC เนาะ
อืม
ครับ
อืม
แต่8มันจะอยู่บนนะครับ
โอ้เสีย เน้นแปดก็คือขึ้นบน
แม่นให้สุดงบหน่อยก็ซื้อตามดีจังซี่ครับ
อ่า อืม
ถ้าซื้อ2 4ออก4 2ให้เขากินไปเลย
อ่า
แสดงว่าผมบอกเพชรเลขผิดครับ
อ่าคือผ่านแล้ว
พลาดแล้วว่าเอาก็เลย
อืม โอ้
8นี่เดี๋ยว8นี่ผมสงสัยว่า อยู่ได้ทั้งหน่วยหลักสิบหลักหน่วยและหลักสิบครับ
โอ้
อ๋อ
เลขบนนะครับ
บ่จำกัดเนาะครับเนาะ
ครับ
แปดนี่บ่จำกัด
บ่จำกัดอันนี้
อ่า
บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับตัวนี้
ครับผม
ครับ
อืม
ถ้าสองเนี่ยสองต่างๆได้เลย
ครับ
ถ้าออก9 2 8 2แสดงว่าผมบอกว่าถือแล้วล่ะงวดนี้
อืม
ต้องสองอย่างเดียวสองอยู่ลักหนาเลย
ครับผม
อ่า
ฟัน20ถึง2 5 2 6 2 7 2 8ก็ได้ซื้อสิครับ
อ่า พิจารณาเบิ่งเอา
24ก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่งเอาก็คือ
ที่ว่า
มาแล้ว27
27ได้27ได้
อ่า
งามเลยนี่
อืม
อืม
อันนี้ก็ซื้อ ฝันสองคืนซ้อน
สองคืนซ้อนเลยนะคะ
อืม
ที่เราพันเห็นไอ้จกแล้วเอาเขาปูมาฝาก
อืม
ครับผม
ปูทะเลใหญ่ปูเนื้อเลยครับ
ค่ะ
ผมได้ขังไว้ตะกร้าอันบอ ถ้าอยากไม่เห็นกินตะกร้าความเลี้ยตัวนึงเขามัดไว้อยู่ใครอยู่เขามัดไว้ ตัวนึงหาว่าเห็นหาแต่ก็ว่าเห็นมันอยู่ในหู
อืม
ครับผม
ไปจกเอาอยู่ในหูไอ้พ่อกบเด่นขึ้นมานี่แหละ
ครับ
โอ้กับเก้า
กบเขามันจะดาดเขาอีกเขามันจะว่าหลอกมัน
<laughs> อ่า
โต๊ะกับเก้าปูกับแปดที่วันนี้
ยังว่าให้เป็นจังซั่นเดี๋ยวมันจับโมอยู่เด็กกบเนี่ย
เนี่ย
เก้าแปดปูได้ไงเมื่อกี้ค่ะ
โอ้ กบ จับบ่ได้
จับไว้มันโดดขึ้นมา
มันโดดสวนทางขึ้นมา อืม
เอ้าเสี่ยจวนใส่เสือเบอร์นี้เนาะบัด
จักแล้วว่าจักแล้ว
อ่าอ้าว
เบอร์20
83มาสั่น
เนี่ย
เออ
ครับ
เอ้า มัน
1982
ออกแบบสองก็จะว่าผิดตีฮะนี่
<laughs> พี่น้องเอ้ย
19 กับ82
เออ
อยู่ในนี่เบิดเลยไหมครับ
เออ
พี่ปืน
เอามีว่ะ
เออ
ปืนจุด38ได้ค่ะ
เออ
19ก็มี82ก็มี
จุด 38ก็
เออ
เอาขึ้นไปทางสองว่าจักเลย
มี
ใส่จุด38อยู่หม้องใด
ล่างอันนี้ตัวใหญ่แม่
บ่ได้ตั้งใจใช้มากมันบ่
อ่ะ
83
ครับเนี่ย
บ่แล้วไปเลยที่ดีนะครับ
จุด38 กับพี่
อาจารย์จะไปเอาแต่เละเอาเสียปูมาด้วย
ครับ
เอาขึ้นไปทางสองฮะนี่
ครับ
หันมาให้เศร้าวัดดูหน่อยสิ
ครับ
เออ
เอออันนี้
แปดสามพี่
แม่นี่ดีครับ
เออ
จริงๆค่ะ
อ่า
คักบ้าบานนี่อ่ะ
ไม่ เอาขึ้น
โอ้ยถือปืนพ่อมานะ
ที่สองวันได้เว้าสำนี
ฮะ
ขึ้นที่สองวันได้
เออ
ยังมีคืนที่สองอีก
เว้า
เออ
มันฝันเลยได้ขึ้นเลย
ปืนนี่
ขึ้นที่สองฝันว่าได้ยิงปืนท่าน
<laughs> น้องเอ้ย
นั่น
นั่น
ที่แรกอ่ะ เขาเห็นงูเขามาเดินบ้านเขาจะเอาปืนยิงกันบ่
ปืนยิงแล้วนะคะเสีย
ครับ
ปืนยิงแล้วเพราะว่ามันตายแล้วเขาจะไปจับมัน โดดใส่เขาได้ยิงอีก
ครับ
วันนี้ผมนุ่งผ้าสโลงเนาะทั้งอาบน้ำเนาะ
ครับ
ครับ
วันนี้งู ยิ่งระดับเดี๋ยวมันโดนแดดเขาโดดโดดโดดเขาได้ส่ง ผมเลยคูบเอาอยู่เฮีย
เออ
นางคูบลง
เออ
นี่นุ่งผ้าสโลงเลย
โอ้ย
อะไรคือมันเข่าแล้วเรียก
โอ
อืม้
มันเขาได้ผ่าสลง
เดี๋ยวมันเขาได้ผ้าสโลงเขา กัดจับได้ผ้าสโลงเลยดิ
กำลัดได้แล้วเสียเนาะ
กำรัดเลยอย่ามันกัดของเจ้าของเนาะ
ครับ
ยิ่งถือกแล้วดิ
เออ
ครับ
ยิ่งจังน่าจะจำได้ว่าค่ะ
เออ
นัดเดียว
อืม
จังว่าเรียกมันมาแล้วล่ะ
ครับ
มีแปดแล้วมันเกี่ยวกับปูเนาะปู
ปู
ครับ
สองตัว
ปูสองตัว จัดไปละตามนั้นละ
อืม
ครับผม
ครับผม
ครับ
ไอ FC พิจารณาเบิ่งก่อนลงทุนเนาะ ให้ซื้อให้มันถือกันแล้วกันม
อ่า
ครับ
ันซื้อง่ายๆหนึ่ง
ครับ
ถ้าเลขสองอยู่ล่างสิไม่สิซื้อว่าถืออยู่บ่
อ่า
ครับ
นั่นว่าล่ะ
ครับผม
ครับ
เลขแปดอยู่บนสิซื้อว่าถืออยู่บ่
อืม
ให้บอกคักบาทนั่นเนาะ
อืม
มันก็ต้องได้เลยนะคนเนาะ
ครับผม
ครับ
ใครชอบ28ก็จัดไป78ก็จัดได้ครับ
ครับ
ครับผม
28นะครับเนาะ
98ก็ได้นะ
อืม
28
ผมมีตัวเด่นให้มีแต่ว่า
อ่า
มี8กับ2บอกเท่านั้นครับ
ครับ
ครับผม
8อยู่บน
ครับ
2อยู่ล่าง
อ่า
ครับผม
2หลักสิบด้วยถ้าออก42แสดงว่าพลาด
ครับผม
ถ้าออก24แสดงว่าถูก
อ่าอืม
ครับ
ไอ้อาจารย์ซีเลยจังสินะ
ครับ
ไอ้ FC ลำด้วยเนาะ
ครับผม
ครับ
คัน
เราด้วยด้วย FC เด้อเนาะ
ออก 24คือเฮ่ได้เลยกันแม่นบ่ครับ
เฮียเลยไม่ต้องเบิ่งจับหลัก2แล้วแล่นเลย
ครับผม
<laughs>
ให้รู้แต่เลขแรกก่อนเอาสองตัวเดียวก่อนนะครับ
อ่า ครับผม
เลขบทนี้ได้ก็มันก็ย้ายหลอกแปดไปว่าใช้บ่ได้นะ
อ่าอ่า
แปดอยู่บนมีทั้งหน่วยหลักสิบมาได้ครับ
ครับ
ครับ
ไอพี่เจอหน้ามึงเด้อแปดต้องกลับครับถ้าสองก็ต้องกลับเด้อ
อ่าสองหนึ่งบ่ต้องกลับ
ครับผม
ซื้อล่าง
หลักสิบพร้อม
แมน
อืม
เอาซะละเนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ FC ลำด้วยนะครับ
เอาครับผมครับผมครับผม
เฮงเฮงรวยๆใช้ปีใหม่ครับครับครับ
ผมเนาะ
ครับ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากเสี่ยจวนนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
แนวทางทาง FC นะครับ FC รอคอยมาโดน
เอาไปรออยู่นะครับเนาะ นะครับเนาะตามนั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเนาะ สรุปก็คือ เสี่ยจวนครับผมเนาะ วิ่ง8บนวิ่ง2ล่างเนาะครับเนาะ2เน้นหลักสิบ หลักสิบ2นะครับเนาะ พิจารณา ความฝันเพิ่นก็ตามนั้นนะพี่น้องเอ้ยอยู่เสือก็มีนะพี่น้อง82ก็มี83ก็มี1982อยู่เสือเพิ่น งวดนั่น เนาะ งวดนั้นเพิ่นน่ะเดินทางมาวัดปูเทศทองละ งวดที่เพิ่น มาเพิ่นใส่เสื้อ23ครับพี่น้องออกอีได้งวดนั้นเนาะ
5 7 5 9 5เลย
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังครับผมเนาะวิ่ง2ล่างหลัก10บนวิ่ง8ผู้ใดฟันได้จังไดได้เด็กเด็ดมาแบบใดจับใส่ได้พี่น้องเด้อบ่ มีขีดจำกัดสำหรับเสี่ยจวนครับผมเนาะ นะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับที่นี้สวัสดีครับ
28อะไร28อะไร